สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ พาชมอีกหนึ่งคันค่ะกับ Everestsport รุ่นเพิ่มแพ็กเกจ B เนาะคันนี้เนี่ยต้องบอกว่า wrap สติกเกอร์สีฮอตฮิตมากๆ ก็คือตัวสีเทา Nardo Grey เนาะ detail ตัวรถคันนี้จะมีอะไรกันบ้าง แอนจะพาไปชมมาพร้อมกันเลย แต่ว่าก่อนรับชมคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel Ford by Annie นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนทำรีวิวคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วย แล้วก็เพื่อไม่พลาด ผลงานการตกแต่งรถของแอนนะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เราจะได้เจอกันในทุกคลิปเลยค่ะ ไปเลยไม่ช้าและนี่คือ Everestsport รุ่นเพิ่มแพ็กเกจ B ราคาค่าตัวรถน้องอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ จัดทรงให้นะคะ นอกจากสีสติกเกอร์ที่ wrap ให้รอบคันแล้วเนี่ย ก็คือชุดกระจังหน้า Victor ค่ะ part งานแท้จะต้องมีเพจ Victor ติดมาแบบนี้นะ ไฟ แอล อี ดี T-bar บนตัวกระจังหน้า คันนี้ลูกค้า request ว่าอยากให้ตัวรถเป็นสีขาวทั้งหมดในส่วนของตัวไฟเนาะก็คือติดเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ที่ตัวกระจังหน้าด้วยตรงนี้เพิ่มให้ ส่วนไฟ แอล อี ดี Signature นะคะ รูปทรง C-clamp ตรงนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของตัว Next Gen เลยไฟหน้าเนี่ยพอเราเพิ่มแพ็กเกจนะเขาก็จะมีในส่วนของระบบเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัตินะคะ และปรับสูงต่ำให้อัตโนมัติด้วยเวลาเราขับรถเข้าที่มืด หรือขับรถไปบนถนนที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอนะคะ ทุกคนต้องบอกว่าเขาระบบเนี้ยดีมากๆเลยค่ะ ช่วยได้เยอะมากๆ เพราะว่าจะขับรถไปส่งต่างจังหวัดค่อนข้างบ่อยใช้ระบบนี้บ่อยมากๆเลยค่ะ ด้านล่างนะคะ ติดตั้งให้เป็นชุดสเกิร์ต Victor คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นทรง วี สอง ค่ะ ชุดเดิมเลยนะ จะเป็นสีดำเงาทั้งชิ้นนะคะ แต่ใช้วิธีการ wrap สติกเกอร์ตัดแต่งขอบให้ดูลงตัวดูมีมิติเข้ากับสีรถแบบนี้เลยค่ะ ชุดสเกิร์ตเขาจะเว้นเว้าไว้ให้ในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า สี่ จุดเรดาร์ตรวจจับคนเดินถนนรวมถึงห่วงลากจูงด้านล่างด้วยนะคะทุกคน แล้วก็คันนี้ลูกค้าเขาไม่ติดสติกเกอร์คำว่า Victor ด้านล่างชุดชิ้นงานนะคะ ก็สามารถ request ได้อีกเช่นเดียวกัน และเว้นเว้าไว้ให้ในส่วนของ fog lamp รุ่นเพิ่มแพ็กเกจ B นะ ลูกค้าจะได้เพิ่มในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันมีจุดไหนบ้าง จุดแรกจะอยู่ที่ตัวกระจังหน้านะคะ ด้านข้างจะอยู่ที่ตัวกระจกมองข้างนั่นเองเนาะ คิ้วล้อ ลูกค้าเลือกเป็นแบบนูนนะคะ สีดำเงา ไฮไลท์ชุดชิ้นงานแอนเนี่ยจะไม่มีการซีลซิลิโคนทุกคันเลยค่ะทุกคน จะใช้ขอบยางนะคะ ยึดชุดชิ้นงานแบบนี้ ดูเรียบร้อยแล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวชิ้นงานตัวชุดแต่งต่างๆด้วยเนาะไฮไลท์ค่ะ คันนี้โหลด สอง นิ้วค่ะ ลูกค้าเปลี่ยนชุดโหลดเป็นของ Profender ปรับ แปด ระดับนะคะ แบบนี้เลย Request ได้นะ อยากโหลดหรือไม่อยากโหลดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ไฮไลท์โดยการเลือกเป็นล้อ เอ Vampire Off ลบห้าค่ะ คันนี้จับคู่มาพร้อมกับยาง Toyo Tires Open Country เป็นยาง All Terrain ค่ะทุกคน ซีรีส์ยางอยู่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า ขนาด ยี่สิบ นิ้วก็จะดูล้นนิดๆนะกำลังดีนะคะกำลังสวยเลย ลายนี้ก็เป็นลายฮอตฮิตด้วย และยังให้ระบบดิสเลดิสเบรกมาให้ สี่ ล้อเลยค่ะ ดิสเบรกในลูกค้าได้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้ว รุ่นนี้แต่งสวยเพราะว่า part เดิมโรงงานทุกจุดเนี่ยเขาจะเป็นสีดำเงามาให้เนาะก็ทำให้ดูตัดรับกับชุดแต่งแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นที่เป็นโครเมียมก็สามารถรับสีดำเงาเก็บงานให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ด้านข้างมี blind spot เตือนจุดอับเวลาจะเปลี่ยนเลนด้วย มือจับพวกนี้ก็จะเป็นดำเงาหมดเลยนะคะ กุญแจเป็น smart keyless entry เป็นกุญแจรีโมทมีให้ สอง ดอกเบาะหนัง ปรับไฟฟ้าคู่หน้าพร้อมระบบปรับดุลหลัง สอง ตำแหน่ง ภายในมีแอร์แบ็กมาให้สูงถึง เจ็ด ลูกเลยค่ะทุกคน รถสีเดิม คันนี้เป็นสีเทานะ ฟิล์มคันนี้แอนติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ มองออกไปก็จะโฟโฟแบบนี้เลยอ่าด้านบนนะคะ ให้มาพร้อมกับกระจกมองหลังที่ตัดแสงอัตโนมัติแล้ว เวลาคันหลังเปิดไฟสูงสาดมาเราไม่ต้องรู้สึกอะไรเลยค่ะ เขาตัดให้อัตโนมัติ มีที่เสียบ ยู เอส บี สำหรับติดตั้งกล้องบันทึกหน้าเพิ่มด้วยและ มาพร้อมหน้าจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วเป็น Sync โฟร์ เอ รองรับตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายสะดวกสบายมาก ๆ นะคะ แอร์เป็น Air Auto เป็นหน้าจอ touch screen ค่ะ มี wireless charge ไร้สายพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี Type A Type C มีมาให้ค่ะทุกคน จับคู่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ คันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ จริงๆ เพียงพอแล้ว และยังสามารถปรับเป็นโหมด manual ได้ด้วย เบรกมือไฟฟ้าตั้งออโต้โฮได้นะคะ มี i-Stop ลูกค้าสามารถปิดได้ค่ะทุกคน พวงมาลัยไฟฟ้า หน่วงตามความเร็วรถ หน่วงตามโหมดการขับขี่ถึงแม้ว่าคันนี้จะเป็นขับ สอง นะ ลูกค้าสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ สี่ โหมด มีโหมดประหยัด โหมดปกติ โหมดถนนลื่น หรือโหมดลากพ่วงนะคะ Cruise Control แบบ Stop and Go นะคะ คันนี้มีให้นะ ตั้งห่างจากคันด้านหน้าก็จะกดจากฝั่งขวาตรงนี้ และมีmultifunction ควบคุมเครื่องเสียงด้วย ระบบเป็น push start ด้านหลังนะคะ ได้หน้าจอขนาด แปด นิ้วเลยค่ะ ด้านหลังพวงมาลัยตรงนี้ และเป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ คันนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นระบบไฟฟ้าที่เยอะมากๆค่ะทุกคน คุ้มเป็นรุ่นที่ซื้อคุ้ม รุ่นที่ขายดีและแอนจะลงรีวิวรุ่นนี้ไปค่อนข้างเยอะ คิ้วกันสาดนะคะ ของศูนย์แท้ติดตั้งให้ด้วย มาดูด้านหลังกันบ้าง อย่างแรกเลย ท่อ เอช เค เอส ปลายคาร์บอนเห็นไหม เป็นท่อคู่นะคะทุกคนเปลี่ยนยกชุดเลยค่ะ คือถอดท่อเดิมออกแล้วใส่เข้าไป แล้วก็เป็น Euro Five ด้วย เวลาลูกค้าจะติดตั้งท่อต้องดูนะว่ารถเราเป็น Euro Four หรือ Euro Five นะคะ ไม่สามารถใส่ด้วยกันได้ คาท้ายด้านบน คาท้ายคาเยน ชุดแต่งฮอตฮิตนะคะ ไฟจะติดตลอดเวลาแบบนี้นะคะ ชุดชิ้นงานจะครอบตั้งแต่ตัวโลโก้ด้านบนนะ ยาวมาจนถึงไฟท้ายด้านหลังนะคะ ตรงนี้ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี Signature เดิมโรงงานเนาะ ด้านหลังติดตั้งให้เป็นชุดสเกิร์ตvictor เช่นเดียวกัน ตัดสีเหมือนด้านหน้าเลย ส่วนท่อตรงนี้ลูกค้าสามารถ request ได้คันนี้ลูกค้าอยากได้ท่อโครเมียมนะคะ request ได้ว่าอยากได้เป็นสีดำด้านดำเงาบอกได้หมดเลยค่ะ part งานแท้มีลิขสิทธิ์เพจvictor ติดมาให้แบบนี้เหมือนเดิม เว้นเว้าไว้ให้ในส่วนของไฟตัดหมอกด้านหลังด้วย คันนี้เป็น Euro Five ที่ต้องเติม AdBlue แล้วนะคะทุกคน รถใหม่จะต้องเติม AdBlue ทุกคันเนาะ และก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่เขารองรับน้ำมันดีเซลทุกชนิดไม่ว่าจะเป็น บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ ลูกค้าสามารถเลือกเติมได้หมดเลยนะคะอ่ะวันนี้แอนก็จะพามารีวิวชุดแต่งคร่าวๆประมาณนี้หากใครที่ดูรีวิวคันไหนอยู่ชอบคันไหนอยากได้รถฟอร์ดแบบไหน แต่งแบบไหนสามารถส่งมาให้แอนดูได้ที่ช่องทาง ไลน์ นะคะ at sign fordprodee อย่าลืมเติมแอดข้างหน้าด้วยจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ หรือยกหูหาแอนได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม เก้า เก้า หก หก ห้า แอนอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย